สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปนะครับสัปดาห์ที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นนับ 1 ฝั่งลงนับหมายเลข 4 แน่นอนครับฝั่งลงยังคงได้เปรียบกว่าและระบบแล้วคงอยู่ฝั่ง short อยู่ด้วยนะครับจากเงื่อนไข 5 เขียว 0 แดงจุดแดงเนาะแต่ถ้าเห็น wave 4ครับคุณสามารถขยับแนว exit จากของเดิมนะครับหมายเลข 0 มาเป็นหมายเลข 2 ได้เลยนะครับงั้นระบบเรียวอยู่ฝั่ง short แต่ห้ามผ่านขึ้นมาเกินนะครับ 848.5 นะครับตรงนี้นะครับห้ามปิดเหนือเกิน 848.5 หรือจะเป็น 849 ก็ได้นะครับเลขกลมๆนะครับจะได้จำง่ายๆนะครับอย่าปิดเกิน 849 นะคนที่ถือ short อยู่นะครับจะกลับหน้าเป็น long เรื่องขายอะไรครับ 5 แดง 0 เขียวจุดเขียวนะครับนะเดี๋ยวถ้ามันลงมาเป็น 5 แดงนะครับแล้วเจอ 0 เขียวแล้วเจอจุดเขียวนั่นแหละครับถึงจะกลับทิศเป็น long ได้ไม่เข้าเงื่อนไขนี้ยังคง hold short ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ฝั่ง short มี exit ที่ห้ามเกินแต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไข long นะสมมติไม่เข้าเงื่อนไข long นะครับแล้วด้านทะลุปิดเกินเลข 2 ก็ exit ออกมาก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นฝั่ง short นะครับผมประมาณนี้สวัสดีครับผ่านมาแล้วครับ 1 สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัว TFEX นะครับ TFEX สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราจบกันไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า TFEX ครับมีการนับฝั่งลงค้างเอาไว้หมายเลข4นะครับฝั่งขึ้นค้างเอาไว้หมายเลข 1 นั่นแปลว่าฝั่งลงยังคงได้เปรียบกว่านะครับเดี๋ยวจะมีการสะบัดนับ wave 5 ฝั่งลงอีกรอบหนึ่งเนาะด้วยความที่ระบบเราอยู่ฝั่ง short อยู่แล้วตั้งแต่เงื่อนไขนะครับ5เขียว0แดงจุดแดงนะครับตอนนี้0แดงหายไปแล้วแสดงว่าน่าจะโดนทำลายไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปเช็คดูแต่ที่แน่คือก่อนหน้ามี0แดงตรงนี้5เขียว0แดงจุดแดงนะครับนะนั่นแปลว่าเรา entry short ตรงนี้นะครับหลังจาก short เสร็จปุ๊บระบบพาเหวี่ยงมาได้ไกลมาสัก 11 จุดกว่าๆนะครับนะคนที่เล่นฝั่ง short อยู่นะครับนะ คุณจะกลับหน้าได้ก็ต่อเมื่อไหร่ครับอันดับแรกเข้าเงื่อนไข stop loss stop loss ตรงไหนครับ wave 2 ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนนั้นมัน wave 4 ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม งั้น wave 4 ใช้ wave 2 exit ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณเล่นฝั่ง short จะด้วยอะไรก็ตามครับห้ามขึ้นมาปิดสูงเกิน high ตรงนี้นะครับอันนี้คือห้ามทะลุเด็ดขาดหรือคุณจะกลับหน้าได้อีกเงื่อนไขนึงก็คือนะครับมันครบเงื่อนไขฝั่ง long นั่นเองครับ long อะไรล่ะก็คือ 5 แดง 0 เขียวจุดเขียวไงนะครับนะสองเงื่อนไขนี้นะครับถึงจะเปลี่ยนหน้ากลับมาเป็น long ได้นะครับปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าเปิดมานะครับนะในสัปดาห์ถัดไปก็เปิดปึ๊บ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 เป็นไงครับทำท่าจะลงแต่ว่ามันไม่มีการนับ wave 5พอไม่มีการนับ wave 5ราคาปิดทะลุเกิน high นี้นะครับราคาปิดนี้เกิน high นี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ wave 2 เดิมเนาะมันก็เลยถูกทำลายไปนะครับนะเราก็ต้อง exit ฝั่ง short ไปนะครับเป็นการลงแบบไม่มีครบ5 cycle นะครับนะแล้วก็ไม่เท่าไหร่ครับครบ5ไม่ครบ5ไม่เท่าไหร่ ราคาเนี่ยปิดสูงเกินศูนย์เดิมนะครับศูนย์เดิมก็เลยหายไปด้วยกลายเป็นว่าตอนนี้การนับฝั่งลงก็ถูก cancel ไปทั้งหมดนะครับตรงนี้นะเราก็ต้อง exit ออกมาก่อนนะครับคำถามถัดไปครับทุกคนครับรูปแบบนี้คุณคิดว่าใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะครับฝั่งขึ้นนับหมายเลข4ฝั่งลงนับหมายเลข0นะครับนะถ้าของหลุดแล้วนะครับเราควรจะรอ entry ฝั่งไหนนะครับถ้าเกิด short เนี่ยคนมีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณมี long อยู่นะครับจะด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตามนะครับนะ แนวรับตรงไหนห้ามหลุดนะครับนะถ้าเกิดไม่มีของนะครับรอเงื่อนไขอะไรถัดไปนะครับพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะใครสนใจอยากใช้งาน indicator ตัวนี้ก็สามารถเปิดพอร์ตมาขอใช้งานแล้วก็ฟังแผน Weekly ได้ฟรีนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ